สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม H P S หัวใจนั่งเล่น ในเกม Guns Up Mobile อ่า ก็ก่อนจะมารีวิวเกมนี้นะ อ่าฮะ เอาไว้คลิปรีวิวผมจะเป็นอีกคลิปต่อไปนะ รีบบอกจัง แต่มาวันนี้ผมเตรียมเพชรไว้แล้วนะ กะว่าจะมาเปิดตู้นะ อ่าฮะ เป็นการอัปเดตตู้ใหม่นะ อ่าฮะ เป็นตู้คลังเคมีนะ แบบว่าถ้าเปิดปุ๊บแล้วเป็นลมอ่ะ <laughs> ไม่รู้หมิ่นว่าอะไร โอเค เรามารีวิวรายละเอียดกันหน่อย อ่า มีโอกาสได้การันตี อ่า ตัวใหม่นะ อ่า อืม เป็นผู้พันพิษแล้วกัน ผมไม่อยากอ่านชื่ออะไรเรื่องสักอย่างนี่แหละ อ่า ในแต่ละครั้งนะ ให้ตัวคลังแสงอย่างน้อยสิบใบนะ อ่าฮะ รับประกันคุณจะได้รับ อ่า ตัวตำนานนะ ยูนิตระดับตำนาน พาหนะระดับตำนาน หรือเหรียญตราระดับตำนานนะ อย่างน้อยทุกๆสิบครั้งนะ อืม แม้คูณสิบปุ๊บจะได้ทันทีนะ เราจะมาเปิดที่สิบได้ไหม อันนี้ก็น่านะ น่าจัดอยู่ แต่ก่อนอื่นก็มาเอาอันนี้ก่อน เปิดพวกตู้ อ่า กุญแจนะ คลังเกลือ คลังวีรบุรุษ แล้วก็คลังทั่วไปนะ อืม เดี๋ยวถ้าว่าเพชรเหลือจะมาเปิดนี่ด้วย คลังผู้บังคับบัญชานะ อ่า อ่ะ มาเปิดตู้นี้ก่อน อืม อ๋อ ทีละหนึ่งทีละหนึ่งมันจะขึ้นอย่างนี้เหรอ โอเค สามชิ้นนะ อ่า ได้เศษสเตเปอร์มา มหากาศ มหากาบ โอเค อ่ะ เดี๋ยว อันนี้ต้องมีเทคนิคสักหน่อย อยากได้เป็นตัว ไม่อยากได้เศษนะ คือถ้า เห็นไหมอย่างเงี้ย โอ้ย ได้เป็นเศษมาสองชิ้นนะ คือถ้าไอ้ดีต้องได้แบบหนึ่งนะ ไม่ต้องมีคูณคือหนึ่งเลย คือจะได้เป็นตัวละครมาเลย โอเค แล้วก็จะมาสุ่มนี่ละ อืม ตัว อ๋อ มันสุ่มได้ นี่เลยเหรอ อ่า พันเจ็ด ตอนนี้มีอยู่พันเจ็ด มาจากไหนพันเจ็ด อ๋อ ได้เพชรด้วยสงสัยตอนตอนเปิดอะ มา เรามาสุ่มนี่ก่อน สิบครั้งก่อน อ่า ว่าไง อือฮึ แล้วหน้าต่อไป โอ้ย ได้ซ้ำคูณสิบ <laughs> โอ้ย ได้ตัวธรรมดาแบบตัวทั่วไปนะคูณสิบด้วย อือหือ ไม่จะเว้ย มันเกลือขนาดนี้ โอ้โหย อ๋อ มีอีก มีอีก คูณสาม คูณสาม อันนี้คือหนึ่งเหรอ หรือว่าสอง <laughs> อ๋อ นี่ก่อน ก่อนหน้านี้ อ๋อ มีสองหน้า อ่า นี่คูณสามเลย ยอมรับสินะ อื้อหืออย่างนี้นี่เอง <laughs> โอ้ย หัวจัดรัสเซีย มา ได้อีกกี่ครั้งนะ สองครั้งหรือเปล่า อยากสุ่มตู้นี้ด้วยอ่ะ แต่ตู้นี้ก็น่าสุ่มอ่ะ มา อืม อ่า ยังไง โอ้ ชิ้นเดียว มา ตู้นี้ด้วย อยากได้ แบบยังไงอ่ะ อยากเป็นตัวละครอ่ะ อือหือ อ่ะ ได้อีก ได้อีก ได้อีกอ่ะ สุ่มให้หมด เปิดให้หมด อ่า เมื่อ เมื่อกี้มันค้างไปนะ ผมก็กดออกไปแล้ว แล้วก็มาดูตัวละครแล้ว สรุปคือผมไม่ได้ระดับตำนานแบบเป็นตัวละครเลยนะ ได้แต่เศษมา เดี๋ยวเรามาดูหน่อยว่าผมได้อะไรมามั่ง อ่า หน่วยรบอันนี้ <laughs> โอ้โห เยอะจัดๆ เมื่อกี้ได้มา คูณสิบอ่ะ เออ ก็มาอัพพวกนี้ได้สบายเลย อ่า แต่ผมไม่ได้เอามาอยู่ในทีม ได้มาสิบสี่ ของเก่ามีอยู่สี่ แล้วก็ได้เศษอันนี้มา ไอ้เนี่ย ปืน ระดับตำนานเนี่ย ปืนระเบิดเนี่ย อือฮึ ผมต้องปลดล็อกนะยี่สิบห้า ผมได้มากี้สามชิ้น โอ้ย กล่องเกลือ เออ บอกตรงกล่องเกลือ ก็จะจัด อ่า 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 รีไปจ้ารีไป อ่า อันนี้ผมซื้อได้อีกสามใบใช่ไหม อันนี้ผมผู้พันผมซื้อหมดไปแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจ อ่า น่าซื้อจัง ต้องยิบห้าชิ้นเหรอ อ๋อ เนี่ย ต้องมีแค่เจ็ดเอง ซื้อสามก็ได้แค่สิบ โอ้ย โหดจ้ะ อ่า ครับ ผมก็มาเปิดตู้ให้ดูเลยนะ เหมือนจะมาบ่นๆก็ไม่รู้ แต่ว่ารู้สึกว่าจะเกลือจัดอะ พันสามนี้กะว่าตั้งใจจะมาซื้อไอ้ เนี่ยวิศวะ อ่า แต่ว่า วิศวะผมก็ปั้นทีละอย่างก็พอนะ ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมาย ก็เก็บไปเรื่อยๆ อ่าฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวการเล่นและการยิงอีกทีนะ แบบว่าการตีใต้ครัวอะไรพวกเนี้ย เออ จริงๆอยากได้แบบตำนานสักตัวนะ เอาไว้แบบเดินคลิปอ่ะ เออฮะ ครับ ก็ bye bye ครับ bye bye